สวัสดีค่ะครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงข้อสอบนะคะ ทั้งหมด 10 ข้อนะคะ แล้วก็ข้อสอบของวันนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ยากมากนะคะ แต่ว่าเราจะมาอธิบายกันแบบละเอียดเลยนะคะ เรามาดูกันที่ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า the math นะคะ แล้วก็ blank is in room D แปลว่าวิชาเลขหรืออะไรเลขเนี่ยนะคะ อยู่ในห้อง D นะคะ ทีนี้เขาก็มีตัวมาให้เลือกค่ะคำว่า math ตัวนี้เดี๋ยวเราจะบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้นะคะด้วยตัวมันเองนะคะคำว่า math ตัวนี้แปลว่าวิชาเลขอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มักจะมาในรูปแบบของ s นะคะ ก็คือมีตัว s ติดตามมาด้วย แต่จริงๆแล้วนะคะมันคือ it นะคะตัวนี้นะคะมันคือ it มันไม่ใช่ they นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือฝากเอาไว้ด้วยว่าบางทีเนี่ยบางคนเห็นคำว่า math เติม s นะคะ คิดว่ามันเป็น they นะคะ แล้วก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้ค่ะ กลายเป็น r แบบนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้คือเขาบอกว่าวิชาเลขหรือจุดๆเลขนะคะ อยู่ในห้อง D เราจะเติมอะไรลงไปนะคะ มีคำว่า subject subject ตัวนี้แปลว่าวิชานะคะ subject เติม s ตัวนี้ก็คือวิชาหลายวิชานะคะ lesson ตัวนี้เติม s แปลว่าคาบเรียนหลายคาบเรียนนะคะ lesson ตัวนี้แปลว่าคาบเรียนเฉยๆนะคะ แปลว่าคาบเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรามาดูค่ะว่าเลขจุดๆๆอยู่ใน room D เราจะตอบว่าอะไรนะคะคำว่า subject นี้นะคะตัดไปเลยค่ะ เพราะว่าคำว่า math ตัวนี้ก็คือวิชาอยู่แล้วนะคะ แต่เราจะมาโฟกัสกันที่คำว่า lesson ค่ะ เพราะว่าคำว่า lesson นี้นะคะ แปลว่าคาบเรียนนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ a period of time in which somebody is taught something นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าคาบเรียนนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ข้อคือ C หรือ D นะคะ แต่เรามาดูค่ะว่าตรงนี้เป็น is นะคะ ในเมื่อมันเป็น is แสดงว่ามันเป็นเอกพจน์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ lesson ที่ไม่เติม s ค่ะ นั่นก็คือตอบข้อ D นั่นเองนะคะ The math lesson is in room D แปลว่าคาบเรียนคณิตศาสตร์นะคะ อยู่ในห้อง D นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 2 นะคะ เขาบอกว่า I am British. I am from ฉันเป็นคนอังกฤษค่ะ ฉันมาจากที่ไหนคะ คนอังกฤษก็ต้องมาจากประเทศอังกฤษหรือ United Kingdom นะคะ มีอยู่ข้อเดียวนั่นก็คือข้อ B นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ เขาบอกว่า Which one is the correct ending sound for wanted นะคะ เสียง ending sound ตัวนี้แปลว่าเสียงลงท้ายนะคะ เสียงลงท้ายของคำว่า wanted คืออะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเขาเวลาที่คำกริยาเติม ed เนี่ยนะคะ เขาจะมีกฎอยู่ว่ากิริยาตัวใดนะคะที่ลงท้ายนะคะด้วยตัว t หรือตัว d นะคะ ลงท้ายด้วยตัว t หรือตัว d นะคะ ก็จะต้องออกเสียงเป็น id นะคะ it tit อย่างนี้นะคะ ในตอนท้ายในช่วงท้ายนะคะ อย่างเช่นคำว่า want นะคะ ลงท้ายด้วย t พอเติม ed ปุ๊บนะคะ จะกลายเป็น wanted นะคะ เพราะเขาบอกว่าคำที่ลงท้ายด้วยตัว t หรือตัว d หากเติม ed ลงไปข้างท้ายนะคะ จะอ่านเป็น tid กับ did นะคะ ก็คือการเติม id ลงไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ ลงท้ายด้วย t ชัดเจนนะคะ แล้วก็เติม ed ปุ๊บก็ต้องกลายเป็น wanted นะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ A ค่ะนะคะ เรื่องของเสียงลงท้ายเนี่ยนะคะ ก็คือมันจะมีกฎของมันด้วยนะคะ ว่าถ้าคำกริยาใดลงท้ายด้วย t กับ d หากเติม ed เข้าไปแล้ว จะต้องเพิ่มพยางค์ไปอีกหนึ่งพยางค์เป็น id ก็คือ it นะคะ เป็น wanted wanted นะคะ wanted แล้วก็หากเติม ed ก็จะต้องออกเป็น did อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ เขาบอกว่า Danny live on the จุดจุดจุด floor นะคะ Danny อาศัยอยู่บนชั้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ข้อ A เขาบอก one floor ค่ะ one floor แปลว่าชั้น 1 แต่ชั้น 1 ในที่นี้ใช้ one ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคำว่า one ตัวนี้เป็นคำที่แสดงจำนวนนะคะ เช่นมีแอปเปิล1ผล 2 ผลนะคะ จะไม่ใช้กับลำดับของชั้นตึกนะคะ เพราะฉะนั้น one หรือ two นี้ใช้ไม่ได้นะคะ หรือมาดูข้อต่อไปค่ะ three ได้ไหม ลำดับที่ 3 ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ค่ะ ถ้าเราจะใช้กับชั้นนะคะ one ตัวนี้จะต้องนะคะเป็น first floor two นะคะก็เป็น second floor three นะคะก็เป็น third floor แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าใช้ one two three ไม่ได้นะคะ ต่อไปคำว่า ground ค่ะคำว่า ground floor ตัวนี้นะคะ เป็นคำที่บอกว่าชั้นที่1นะคะ หมายถึงว่าชั้นแรกเนี่ยมี ชั้นที่ตรงกับระดับพื้นดินนะคะเขาจะเรียกว่า ground floor นะคะอันนี้คือการเรียกแบบคนอังกฤษนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนอเมริกันเขาจะพูดว่าชั้นที่อยู่ติดกับพื้นดินจะเรียกว่า first floor นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องตอบข้อ C ค่ะ Danny live on the ground floor ต่อไปนะคะข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 เขาบอกว่า there's a จุดๆ in the bedroom มีอะไรคะในห้องนอน sink อ่างล้างจาน wardrobe ตู้เสื้อผ้า fridge ตู้เย็นนะคะ cooker cooker นี่คือหม้อหุงข้าว อะไรเอ่ย ใส่ในตู้ ใส่ในห้องนอนนะคะ นั่นก็คือต้องเป็นตู้อะไรเอ่ย ตู้เสื้อผ้านั่นเอง ต้องตอบว่า wardrobe นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ เขาถามว่าใครคือ Katie ใครคือ Katie She's Laura's จุดๆนะคะ father brother mother grandfather ขอถามหน่อยค่ะว่าเคที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เคที่เป็นผู้หญิงเพราะเขาขึ้นต้นมาว่า she เพราะฉะนั้นเราต้องดูนะคะคำนามที่เป็นผู้หญิงมีไหม father นี่เป็นพ่อนี่ไม่ใช่แล้วตัดทิ้งไปเลย brother นี่เป็นพี่ชายก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ พี่ชายหรือน้องชาย grandfather นี่ปู่หรือตาก็ตัดทิ้งไปนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 6 จะต้องตอบข้อ C นะคะ Who's Katie? She's Laura's mother นะคะ Who's Katie? She's Laura's mother. ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ John is tall with จุดจุดจุด hair จอห์นนั้นเป็นคนสูงนะคะ แล้วก็มีผมที่เป็นยังไง short hair big hair large hair small hair ข้อนี้นะคะ เราจะอธิบายผมเราอธิบายได้แค่คำคุณศัพท์เดียวค่ะ นั่นก็คือ short hair นะคะ นอกนั้น big large หรือ small เนี่ย มาอธิบายผมไม่ได้ ผมใหญ่ ผมกว้าง ผมเล็กนะคะ ไม่ได้ทั้งสิ้นนะคะ เพราะนั้นข้อ 7 จึงตอบข้อ A นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ เขาบอกว่า Koalas got gray fur หมีโคอาล่านั้นมีขนนะคะ สีเทานะคะ ขนสีเทา เพราะฉะนั้นคำว่ามี เราจะใช้คำว่า have got นะคะ กับคำว่า has got นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ 2คำนี้นะคะโคอาล่าซึ่งเติม s อยู่ตรงนี้นะคะ เป็น they ค่ะ เราจะใช้อะไรนะคะ koala นะคะ มันเป็น they เพราะนั้นเราต้องใช้กับ have แน่นอน เพราะว่า they ใช้กับ have ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ 8 ใช้ตอบข้อ D ค่ะ Koalas have got gray fur ต่อไปค่ะ ข้อที่ 9 เขาบอกว่า Sue's friendly Sue น่ะเป็นคน friendly นะคะ จุดๆๆแต่ไม่ตลกนะคะเขาไม่ตลก funny นี่คือตลก ทีนี้เรามาดูค่ะ friendly นี่คือเป็นมิตร แล้วก็ไม่ตลก แสดงว่ามันมีการขัดแย้งกันของคำข้างหน้ากับคำข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือก conjunction ในการที่เราจะรู้ว่าข้างหน้าดีข้างหลังไม่ดีเป็นการขัดแย้งก็ต้องใช้กับคำว่า but นะคะ Sue's friendly but not very funny นะคะ นี่คือข้อที่ 9 นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ ข้อที่ 10 ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าซูเนี่ยนะคะ พูดภาษาฝรั่งเศสแล้วก็พูดภาษาเยอรมันได้ Sue speak French and German. She's จุดจุดจุด friendly เป็นมิตรค่ะ sweet เป็นคนหวานหวานนะคะ patient เป็นคนอดทนแล้วก็เป็นคนดีก็เป็น clever นะคะ Sue speak French and German. She's friendly หรือเปล่า She's sweet ใช่ไหม She's patient ใช่หรือเปล่า She's clever การที่คนเราพูดภาษาได้หลาย ๆ ภาษาเนี่ยต้องเป็นคนที่ทำไมคะ เป็นคนที่ clever นะคะ เป็นคนที่ฉลาดนั่นเองนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ 10 ข้อสำหรับ Everyday Grammar ของเราเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย